ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติและรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้า สำหรับซีรีส์นะคะ ประจำเดือนกันยาตุลานี้ก็จะเป็นเรื่องราวของกฎจักรวาลและความสำเร็จ แน่นอนว่ามันจะเป็นลักษณะของการใช้กฎของจักรวาลนะคะ กฎความเป็นสากลแล้วก็กฎที่สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่ง โดยที่ตัวเราเองอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว และในซีรีส์นี้นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องอีกแล้วเนาะ ก็ยาวไปประมาณ สอง เดือนนะคะ อธิบายเกี่ยวกับกลไกการทำงานของพลังงานจักรวาล แล้วก็การไปสู่ความสำเร็จได้โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องออกแรงมาก ไม่ต้องเปลืองในเรื่องของความพยายามส่วนตัว แต่เมื่อเราเข้าถึงกฎกฎที่เป็นกฎสากล กฎที่เป็นกฎจักรวาล การดึงพลังงานจักรวาลมาใช้เพื่อนำพาเราไปสู่ทางที่ใช่ นำพาไปสู่เส้นทางที่ง่ายกว่า และราบรื่นกว่า เพื่อทำให้เราเข้าสู่สิ่งที่เราปรารถนาได้เร็วมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้ว การดึงพลังงานจักรวาลมาใช้นั้นมันคือการดึงพลังเดิมแท้ที่อยู่ภายในของตัวเราเนี่ยแหละ มาใช้ เนื่องจากจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนั้นมีความเป็นหนึ่งเดียว เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน จึงมีความเชื่อมโยงบางอย่างที่สามารถถ่ายทอดพลังงานให้แก่กันและกันได้ ถ่ายทอดความปรารถนา ความรู้สึก การดึงดูดสิ่งที่ตัวเราต้องการ มันจะไปคลิกลิงก์กับจิตดวงอื่นๆและก็สิ่งของอีกมากมายที่เราสามารถสร้าง ดึง และก็รับจากพลังงานภายใน ที่มันเป็นเหมือนขุมทรัพย์ ภายในที่เราเก็บกักเอาไว้โดยที่ไม่ได้ใช้ และไม่รู้ว่ามี สิ่งเหล่านี้เหมือนกับมิติที่สามอะค่ะ เราถูกปิดบัง ถูกเก็บซ่อน จริงๆ สิบสอง กฎจักรวาลนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และถูกเก็บอยู่ในตำราจารึกพิเศษที่ไม่อนุญาตให้คนทั่วไปได้รับรู้ เนื่องจากเมื่อไหร่ที่เรารู้พลังงานภายในของเรา มีเท่ากันทุกคนแล้ว การปกครอง ศาสนา การควบคุม ให้มนุษย์นั้นอยู่ภายใต้ชั้นวรรณะ ความเจ็บปวด ดิ้นรน ขาดแคลน และก็สับสน จะไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป พอเมื่อเราเข้าถึงพลังงานภายในและเข้าถึงความเป็นพระเจ้าภายในตัวเราแล้ว ทุกสิ่งนั้นย่อมถูกสร้างได้อย่างเท่าเทียม ทุกคนนั้นจึงมีความเท่าเทียมและเสมอภาค ไม่ว่าเขาจะเป็นครู เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่ เป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นทนายความ หรือเป็นอะไรก็ตาม เราจะไม่ถูกแบ่งแยก ไม่ถูกตัดสิน และไม่รู้สึกว่าตัวเรานั้นด้อยค่ากว่าใครเลย เพราะความจริงแล้ว ทุกคนล้วนมีความเป็นหนึ่งเดียว ความเท่าเทียมจากจิตวิญญาณภายในทั้งหมด และเรามาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน เมื่อเราเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวที่แท้จริงของทุกสรรพสิ่ง เราจะเข้าถึงกฎจักรวาล และเราจะไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งแยกสิ่งใดเลย แม้กระทั่งการตัดสินและแบ่งแยกความเป็นไปได้ในชีวิตของตัวเราเอง เราจะเชื่อมั่นการใช้พลังงานจากภายในจิตวิญญาณ มากกว่าการที่เราจะออกแรงลงมือทำ ทำ ทำ แล้วก็พยายามที่จะกดดันตัวเองเพื่อผลักดันให้เรานั้นจมอยู่กับการดิ้นรน การขัดสน และการกระเสือกกระสนในชีวิต สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่มันคือการสร้างพลังงานภายในเพื่อให้ทุกการกระทำนั้น มันสามารถเข้าไปอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง มันจะไม่ส่งผลไปแบบสเปะสปะ จนเราไม่รู้ว่าเราโฟกัสที่อะไร และมันจะไม่ส่งอะไรก็ตามที่ตัวเราไม่ได้สร้างออกไป และเมื่อทุกคนเข้าถึงความลับ The Secret ตรงนี้ ทุกๆชีวิตจะมีความเสมอภาคค่ะ จิตสำนึกมวลรวมจะถูกเปลี่ยนไปในทันที เมื่อเราใช้กฎจากภายใน ใช้พลังงานของจักรวาล และเข้าถึงตัวตนภายในที่มีพระเจ้าซ่อนอยู่ภายในจิตวิญญาณ ของเราทุกๆคนได้อย่างแน่นแฟ้น เราจะมีความเท่าเทียมกัน และเราทุกคนจะไม่มีใครที่ต้องตก เป็นผู้สิ้นไร้ขาดแคลน เราจะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และความเป็นไปได้ของชีวิต และการบังคับให้เราต้องอยู่ภายใต้ชั้นวรรณะ และความเป็นมิติที่สามจะไม่สามารถใช้กับจิตวิญญาณของมนุษย์ที่สามารถเข้าถึงพลังงานของจิตวิญญาณได้อีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เมื่อคนคนหนึ่งเข้าถึง มันจะเป็นกระแสแรงดึงดูดที่ช่วยยกระดับคนรอบข้าง เมื่อมี light worker คนหนึ่งที่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน จะมีผู้ที่เป็น light worker คนต่อๆไป ที่ได้รับพลังงานจากผู้แรกไปสู่การส่งต่อความเชื่อมั่นในเส้นทางของการตื่นรู้ มันจะถูกจุดประกายส่งต่อไปเรื่อยๆอย่างกว้างขวาง และเมื่อนั้นทุกคนจะเข้าถึงความสำเร็จจากภายใน และเราทุกคนจะมีความเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะเรารู้ว่าทุกคนนั้นสามารถเป็นได้แบบเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเกิดในชั้นวรรณะไหน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางในชีวิตแบบใด ทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานจักรวาลได้ทั้งหมดค่ะ และในซีรีส์นี้เราจะมาพูดถึง สิบสอง กฎจักรวาลรวมทั้งเส้นทางของการดึงพลังงานจักรวาลลงมาใช้กับชีวิตของเราเพื่อมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ความสำเร็จนี้ไม่ได้รวมแค่การเงินการงานความรักนะคะ แต่มันรวมถึงความสุขมิตรภาพชีวิตที่เป็นอิสระ และก็ทุกสิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์เอาไว้ในภพชาตินี้ และแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆในการใช้ชีวิตในภพชาตินี้ของคุณ แต่เมื่อคุณเข้าถึงจักรวาลแล้ว คุณจะเชื่อมโยงไปถึงการปลดล็อก สภาวะความเจ็บปวดความทุกข์ทนภายในใจ แน่นอนว่ามันไม่ได้ให้แค่ความสำเร็จค่ะ แต่มันให้อิสรภาพทางจิตวิญญาณและการเข้าถึงตัวตนภายในที่แท้จริงของคุณ การเข้าถึงพลังงานที่คุณสามารถสร้างสรรค์ ผลักดันชีวิตให้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากเกินความจำเป็น และคุณไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างรู้สึกขัดสน รู้สึกเหนื่อยล้า มันจะเปลี่ยนเป็นขั้วตรงข้าม ที่คุณจะพบกับความสุข ความเป็นไปได้ ความเป็นจริง พลังงานของจิตภายใน และการสรรสร้าง โลกที่คุณปรารถนา รวมทั้งมันจะมีความรู้สึกถึงการแบ่งปันเผื่อแผ่ การต่อยอดให้กับบุคคลอื่นๆ และปรารถนาดีให้เขาเป็นเช่นเดียวกับที่เราสามารถเป็นได้ แต่ก่อนหน้านั้นกฎจักรวาลเหล่านี้ถูกเก็บซ่อนเอาไว้เฉพาะบุคคล ในสถานที่ที่ลับหูลับตา เพื่อไม่ให้พลังงานเหล่านี้ถูกรับรู้จากบุคคลอื่น และเพื่อไม่ให้ผู้คนกระด้างกระเดื่องและยากที่จะปกครอง ยากที่จะเก็บซ่อนหนทางแห่งการตื่นรู้ สิ่งเหล่านี้จึงไม่ส่งผลให้กับการเรียนรู้และการเข้าใจชีวิตโดยทั่วไป เราจึงมักจะเรียนรู้แค่กรอบที่เขาสรรสร้างมาให้ เพื่อบงการให้จิตวิญญาณของมนุษย์นั้น ยากที่จะก้าวเข้าสู่การตื่น ยากที่จะก้าวเข้าสู่หนทาง ภายในจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกอัตคัด และต้องดิ้นรน ต้องแข่งขัน ต้องแข่งแย่ง ทำให้จิตสำนึกมวลรวมหรือว่าพลังงานกลุ่มนั้น มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์ ความเจ็บปวด สงคราม การแย่งชิง การแบ่งแยกแข่งขัน ความอิจฉาริษยาและพลังงานด้านลบ ทำให้โลกใบนี้เกิดแต่ความโกลาหลและความสับสน ทำให้เรื่องราวต่างๆในชีวิตนั้นมันกลายเป็นเรื่องยากขึ้น แทนที่เราทุกคนจะได้รับอย่างเท่าเทียม และการแบ่งปันอย่างเสมอภาค เรากลับต้องกักตุน ตัวใครตัวมัน เพราะกลัว ว่าทรัพยากรนั้นจะมีอยู่อย่างจำกัด เราจึงเข้าไม่ถึงความเสมอภาค ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งที่จริงๆแล้วโลกใบนี้นั้น มีทรัพยากร อย่างเหลือเฟือ และเราทุกคนสามารถที่จะแบ่งปันให้แก่กันและกันได้อย่างเท่าเทียม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เข้าถึงพลังงานภายใน เราจึงไม่รู้ว่า ความสมบูรณ์พร้อม นั้นมีอยู่ภายในตัวเราอยู่แล้ว เราจึงกลัว การที่เราจะไม่สมบูรณ์ การที่เราจะไม่ได้รับ การที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่ความกลัวเหล่านี้ครอบงำเรา เราจะอยู่ในหนทางของมิติที่สาม และจบชีวิตอยู่กับ การเวียนว่ายตายเกิด การวุ่นวายอยู่กับการทำมาหากิน การเลี้ยงปากท้องไปวันๆ โดยเข้าไม่ถึงความอิ่มเอมใจ เข้าไม่ถึงพลังงานภายใน และไม่รับรู้ว่า เรามีอิสระมากแค่ไหน ในต้นธาตุกำเนิดและจิตดั้งเดิมของเรา ด้วยความไม่รู้เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เขาหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่มีศักยภาพและรับรู้ถึง พลังงานของจักรวาลอย่างแท้จริง พยายามจะปิด พยายามซ่อนเร้น ให้จิตสำนึกมวลรวมและทุกๆดวงจิต ที่อยู่ในโลกใบนี้ ต้องจมอยู่กับเส้นทางเดิมๆ ที่ไม่มีทางเลือก ไม่เข้าถึงตัวตนภายใน ทำให้เราถูกปกครอง และต้องมีชนชั้น ต้องกราบไหว้ ต้องบูชา เพื่อที่เราจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง จากคนที่รู้และตื่นรู้ จากผู้ที่มีพลังอำนาจ เพราะเราถูกลิดรอน ไม่ใช่การลิดรอนอำนาจภายในนะคะ แต่เป็นการลิดรอนความจำได้หมายรู้ที่จะเข้าถึงพลังอำนาจภายใน เราจึงรู้สึกว่าเราไม่มี และเราขาดอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านั้นจึงทำให้มิติที่สามนี้ยังคงเป็นโลกที่วุ่นวาย และอยู่ในมิติ ที่ยังไม่สามารถยกระดับจิตสำนึก ของมนุษยชาติขึ้นไปมากกว่านี้ได้สักที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นรู้และเข้าถึงเส้นทางของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เราจึงสามารถเข้าถึงพลังงานภายใน ความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกสิ่งนั้นเชื่อมโยง ส่งกระแสจิตแก่กันและกันเสมอ และเมื่อมีผู้หนึ่งที่สามารถตื่น กระแสจิตที่ยกระดับของคนคนหนึ่งจะสามารถดึงกระแสจิตมวลรวมให้ขึ้นไปได้ อีกหลายๆคน และสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนการจุดประกายไฟส่งต่อความตื่นรู้ ความเข้าใจ การเข้าถึง พลังงานภายในของจิตวิญญาณ ให้แก่ทุกๆดวงจิต ให้ก้าวต่อไปด้วยกัน มันจึงไม่ได้สำคัญว่าใครจะรู้ก่อน แต่มันสำคัญว่าเมื่อรู้แล้ว ถ้าหากเขายังคงตัดสินใจที่จะเก็บมันเอาไว้ ถ้าหากเราทุกคนไม่เข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง เราจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือให้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้สามารถกลับคืนสู่มิติที่สูงกว่า การไปสู่ New Earth การไปสู่จิตเดิมแท้ของการตื่นรู้ในทุกๆดวงจิต จิตสำนึกมวลรวมจะยกระดับได้ก็ต่อเมื่อ เราเผยแผ่แบ่งปันองค์ความรู้ทั้งหลายที่เราได้รับมาให้แก่จิตวิญญาณดวงอื่นๆ เพื่อให้เข้าสู่เส้นทางเดียวกัน เพื่อให้ช่วยเหลือกันในการจุดแสงสว่างให้แก่โลกใบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รับรู้กฎของจักรวาลนี้แล้ว ขอให้ตั้งใจที่จะใช้เพื่อนำพาทุกดวงจิตไปสู่เส้นทางเดียวกัน อย่าเก็บมันไว้แค่ความสำเร็จส่วนตัวนะคะ เพราะความสำเร็จนั้นยิ่งให้จะยิ่งแผ่ขยาย ให้ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความมั่นคง ในชีวิต เศรษฐกิจ และสังคม ค่อยๆกระจายตัว ให้ยกระดับจิตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกดวงจิตในโลกใบนี้นั้น จะเข้าสู่เส้นทางของมิติที่ห้า จนกว่าโลกใบนี้จะยกระดับไปสู่มิติที่ห้าอย่างถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังคงมีอยู่ภายในจิตวิญญาณเสมอนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องกักตุน ไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่เพียงตัวเราหรือคนรอบข้างของเราเท่านั้น แต่ทุกสิ่งนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งกระจายยิ่งแผ่ขยาย ยิ่งคุณสรรสร้างและส่งเสริมผู้อื่นมากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับพลังงานจากข้างใน ตัวตนของคุณมากเท่านั้น กฎของจักรวาลนั้นจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ คุณใช้มันในทางที่ดี คุณใช้มันด้วยการแบ่งปัน และคุณใช้มันด้วยความรัก แล้วทุกสิ่งจะย้อนกลับเข้ามาเป็นความสำเร็จในชีวิตของคุณเอง และสำหรับตัวอย่างหัวข้อคร่าวๆนะคะสำหรับ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึง อี พี สุดท้ายนะคะ ก็จะมีดังนี้นะสำหรับ สิบสอง กฎจักรวาลนะคะ จะมีคือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน กฎแห่งจังหวะ กฎแห่งการเป็นหนึ่งเดียว กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งความสอดคล้อง กฎแห่งการกระทำ กฎแห่งเหตุและผล กฎแห่งการแทนที่ กฎแห่งการมีอยู่ กฎแห่งสัมพันธภาพ กฎแห่งขั้วตรงข้าม และกฎแห่งเพศสภาพ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการนำไปใช้นะคะ จะเป็น อี พี เสริมที่เหมือนเราทำไว้ในช่วงเดือนตุลาเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะนำกฎจักรวาลไปใช้ยังไง มีบล็อกอะไรที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถใช้มันได้สำเร็จสักทีนะคะ และใครที่อยากจะติดตามซีรีส์นี้ต่อเนื่อง อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ นะคะ เอาไว้ จะได้ไม่หลงช่องไปไหนนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงเดือนกันยากับตุลาคมนี้ค่ะ ซีรีส์นี้จะยาวไป สอง เดือนเต็มเลยนะ ก็จะอธิบายแล้วก็เหมือนกับหยิบยกตัวอย่างหลายๆอย่างเพื่อให้เราเข้าใจความเป็นกฎ ความเป็นพลังงานจักรวาลและการนำไปใช้ได้ละเอียดมากขึ้น เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ร่วมเดินทางไปในเส้นทางของการเรียนรู้ การตื่นรู้ และการพัฒนาจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ